ขณะนี้เวลา 14 นาฬิกานะครับ มาติด ชุดหอยโข่งโจได750 วัตต์นะครับ 4 แผง จิงโก335 วัตต์ โพลี่นะครับ ตอนนี้เวลา 14 นาฬิกาแดดออกเต็มที่เลยนะครับ มาติดตั้ง เกือบจะเสร็จนะครับ ทดลอง น้ำ 20 คิวต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ทดสอบน้ำ ว่าแรงแค่ไหนครับ กำลังทำงานอยู่ครับ 4 แผง ตอนนี้ครับต่อระบบสปริงเกอร์ ใน ไร่ ปลูกหญ้านะครับ ได้ประมาณสัก 5 ไร่นะครอบคลุม 4 แผงนะครับตอนนี้ ด้วยระบบสปริงเกอร์นะครับ หอยโข่งโจได แผงจิงโก4 แผงนะครับ 750 วัตต์
ได้ไหมได้ไหม
ทั้งไร่เลยนะครับ
ได้ไหมคะ
ตอนนี้ 15 นาฬิกานะครับ
ไม่รู้เหมือนกันเลยมองไม่เห็นก็เลย ทำอย่างนั้นไปเลย